ผมคลิกรัวๆปึ๊บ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  ปึ๊บอ่าเรียบร้อยแล้วก็ได้ไอเทมนะครับผมมีเอฟเฟกต์ใส่เสียงได้หมดเลยนะครับผมทุกงานเลย สวัสดีครับ อยู่กับร้าน STRIKER SHOP นะผมวันนี้จะมารีวิวสินค้าตัวใหม่นะครับ เป็นสคริปต์งานขาวแบบ limit นะครับผมซึ่งเราสามารถใช้ได้ทั้งอาวุธ สามารถทำเป็นกด E auto หรือไม่ auto ลดเวลาไม่ลดเวลาใส่มินิเกมทำได้หมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็จะสามารถตั้งได้นะครับว่าเอ่ออยากให้พิกัดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับเราก็ปรับแต่ง สีสันเทคพวกนี้ได้หมดเลยทุกอันเลยนะครับผมแล้วก็กำหนด limit ได้นะครับว่าเต็ม ร้อย สตาร์ทที่เท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวอันนี้ผมจะทดลองเป็นอาวุธนะครับผมเราเดินเข้ามาใกล้ๆปุ๊บก็จะมี ยู ไอ ขึ้นมาแบบนี้นะครับในตัว ยู ไอ นะครับก็จะมีไอเทมหลักนะครับเป็นวงกลมนะครับอันหนึ่งมีชื่อของไอเทมนี้นะครับผมแล้วก็มีโบนัสบอกนะครับว่าเราเซตอะไรไปกี่อัน มันก็จะเลื่อนบอกแบบนี้ทุกอันเลยนะครับผมแล้วก็จำนวนนะครับ ตอนนี้ผมมีศูนย์ทับหนึ่งร้อยนะครับตรงกับในกระเป๋าเลยนะครับ ก็คือยังไม่มีนะครับผม อันนี้ผมทำเป็นกด E ได้แล้วก็ใช้อาวุธได้นะทั้งสองเลยเนาะเดี๋ยวผมใช้อาวุธก่อนผมเซตเป็นไม้เบสบอลนะครับผมสมมติเราตีปุ๊บอ่ะทีหนึ่ง ยู ไอ ก็จะขึ้นแบบนี้นะมีสีขึ้นมาแบบนี้นะครับผมตามที่เราคลิกเลยนะครับผมผมคลิกรัวๆปุ๊บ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  ปึ๊บอ่ะเรียบร้อยแล้วก็ได้ไอเทมนะครับผมมีเอฟเฟกต์ใส่เสียงได้หมดเลยนะครับผมทุกงานเลย การคลิกนะครับเราสามารถตั้งได้หน้า config นะว่าเราอยากให้งานเนี้ยคลิกกี่รอบถึงจะได้หนึ่งไอเทมนะครับผมนะก็ไอเทมนี้จะขึ้นตามจำนวนไอเทมหลักนะครับผมเนี่ยสมมติอันนี้ผมได้แร่ดิบมาสามอันแร่ดิบสามอันปุ๊บตาม ยู ไอ ก็จะมีสามอันอัปเดตนะครับผมส่วน ยู ไอ ที่เป็นน้ำหนักนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นตัวอย่างให้ดูนะครับน้ำหนักก็จะขึ้นเป็นจำนวนแล้วก็ตามด้วยน้ำหนักทั้งตัวนะครับผมแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ผมเป็นกระเป๋า limit นะครับรองรับทั้งกระเป๋า limit ทั้งน้ำหนักนะครับผมรองรับหมดเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะลองใช้อาวุธอื่นก็คือ Battle Axe นะครับ ถ้าผมซื้อ Battle Axe ปุ๊บผมจะคลิกไม่ได้นะครับผมก็คืออาวุธไม่ตรงกับที่เซตนะครับก็จะไม่สามารถทำงานแบบใช้อาวุธชิ้นนี้ได้นะครับผมหรืออีกอย่างหนึ่งเราสามารถทำเป็นกด E ได้นะครับผมก็จะมี notify แจ้งเตือนขึ้นมาแบบนี้นะครับเรากด E ปุ๊บอ่ะก็จะมีเวลาขึ้นมีหลอด run นะครับแล้วก็ ปล่อยให้มัน auto ได้นะครับ อันนี้ผมไม่มีไอเทม auto นะครับผมก็เลยทีเดียวแบบกดมือนะครับเดี๋ยวผมจะเสกไอเทม auto ซึ่งผมเซตเป็นขนมปังอยู่ตอนนี้ ผมเสกขนมปังขึ้นมา โอเค ตอนนี้ผมมีขนมปังในตัวแล้วนะครับ อันหนึ่งผมจะกด E ใหม่ปุ๊บ อ่ะ ปั๊บโอเค ทีนี้มันก็จะ run auto ไปของมันเรื่อยๆเลยนะครับ ตามที่เรา จนกว่า หินจะหมดหรือว่าทรัพยากรในตัวเราเต็มร้อยนะครับ ตาม limit ที่เราตั้งไว้เนาะ มันก็จะ run ไปแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับผม ต่อมานะครับเราสามารถใส่มินิเกมได้นะครับผม ซึ่งมินิเกมเราสามารถทำให้ออกมาทุกรอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันได้ หรือว่าจะให้สุ่มเป็นเปอร์เซ็นต์เราก็ตั้งได้นะครับอันนี้สมมติเดี๋ยวผมจะทำไปเรื่อยจนกว่าจะมีมินิเกมนะฮะ อันนี้ผมทำแบบกด E แล้วกันเนาะ จะได้ไม่เมื่อยมือผม โอเค เดี๋ยวถ้ามีมินิเกมนะครับ มินิเกมก็จะขึ้นมา ถ้าเราทำพลาดมันก็จะหยุดนะครับผม ถ้าเราทำอ่ะแบบนี้นะครับ อันสมมติพลาด มันก็จะหยุดแบบนี้เลยนะครับ เราต้องกดใหม่นะครับ ซึ่งตอนที่เราพลาดแล้วเราสามารถเซตให้ตัวล้ม เซตให้เลื่อนรถ เซตอย่างอื่นได้หน้า config นะครับผม ทุกงานเลยนะครับ ในส่วนต่อมานะครับ เราสามารถทำให้หินเพิ่มทีละหนึ่ง หรือจะให้เพิ่มทีเดียวตอนมันเหลือศูนย์ก็สามารถทำได้นะครับ ซึ่งทุกก้อนก็ถ้าเพิ่มทีละหนึ่งทุกก้อนก็จะเพิ่มพร้อมกันทีละหนึ่งหมดเลยนะครับ เราสามารถเซตเวลาเพิ่มได้นะครับผม ซึ่งต่อมานะครับแต่ละหินนะครับ ทุกอันเราจะ sync กันหมดทั้งเซิร์ฟนะครับ ก็คือจะเห็นเหมือนกันทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้อีกคนนึงลองทำนะครับอ่ะทำแบบกด E นะครับ อ่ะโอเค ตอนนี้คนข้างหน้าผมนะครับทำจนหมดเหลือศูนย์แล้วนะผม ซึ่งผมจะกด E ไม่ได้นะครับ ก็คือมันหมดแล้วนะครับผมเราก็สามารถทำก้อนอื่นๆได้ต่อเหมือนกันนะครับผม อีกคนนึงก็จะเห็นเหมือนเรานะครับ ก้อนหินก้อนนี้ต่อมานะครับเราจะมาดูงานถัดไปกันนะครับผม ซึ่งเราสามารถวางงานได้ไม่จำกัดเลยนะครับ อันนี้เซตไว้ให้สองงานนะครับ ก็คือเหมืองกับตัดไม้นะครับผม ซึ่งตัดไม้อันนี้ผมเซตไว้ลองนะครับ เป็นใช้ขวานนะผมก็คือไม่กด E นะครับ อันนี้ผมก็เขียนเป็น wood นะครับ อันนี้ก็แก้ได้หมดเลยนะครับ หน้า config เนาะเดี๋ยวผมจะลองถือไม้เบสบอลไปนะครับ ผมเซตไว้เป็นขวานเนาะ นี่ไอเทมโบนัสนะครับ ถ้าเกิดเรามีแค่สี่อันนะครับผมก็จะไม่สไลด์นะครับ ก็จะนิ่งแบบนี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็อันนี้นะครับ ผมเซตเป็นไม้เอ่อเป็นขวานนะครับ ไม้เบสก็จะไม่มี damage กับต้นไม้นะครับผม ซึ่งถ้าเราถือขวานนะครับ เหมือนที่เราเซตไว้หน้า config นะครับผม ก็จะมี damage แบบนี้นะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า เรียบร้อย ปึ๊บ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  อ่า ตอนนี้หมดแล้วนะครับ เหลือศูนย์แล้ว ก็จะไม่สามารถ เอ่อ ตีได้นะครับ ยู ไอ ก็จะไม่ run ต่อนะครับ ยู ไอ ก็จะ ค้างไว้ที่เดิมนะครับผม ตีไปก็ไม่ได้ของนะครับ ไม่ได้อะไรเนาะ สนใจสั่งซื้อสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอนี้หรือคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ขอบคุณครับ